Winter melon. ต้มผักกินจ้ะพี่น้อง ลดความอ้วน น้ำพริกถ้วยเดียว ปลาร้าตัวเดียวพอ จะทำไข่เจียวใส่น้ำปลาร้าจ้ะ งามอยู่เด้พี่น้อง ใส่ปลาร้าก็ได้ ทอดกุนเชียงต่อ ข้าวนิดเดียวพอ มามาพี่น้องมากินข้าว น้ำพริกผัก ธรรมดาธรรมดา ตามภาษาคนโคราชเนาะนี่ ไข่เจียวใส่ปลาร้าดิเคยกินกันไหมเรา นี่ ที่ก็เอาไปสะเอะพี่น้อง ปลาร้านี่ว่าใส่อะไรนี่อร่อยโลดเนาะ มาพี่น้องกินข้าวน้ำพริก ปลาทู กินผักหลายๆนะ หอมอร่อยพี่น้อง จริงๆแบบในบ้านปลาแดเรียกแฟงและแฟง กินผักต้มไม่หลายก่อน บวบงู เครื่องหวานไปอีกไง กินผักก่อนกินผักก่อน อยู่บ้านนอกอะทำงานเหนื่อยๆเนาะ อะไรก็อร่อยนะ ออกไปทำนาเนี่ยกินข้าวจนเดินไม่ไหวเลยพี่น้อง ได้เอนหลังที่กระท่อมเลย <laughs> อร่อยทุกคำพี่น้อง แต่ว่า ต้องลามไปไข่ละ ให้พี่น้องดูนิดหน่อยเนาะ จะได้ฟิน เจียวไข่ใส่ปลาร้าจ้ะ แต่น้ำมันหอยนิดหนึ่ง แล้วก็กลัวเค็มแต่ไม่เค็มหรอกเมื่อกี้ชิมแล้วไม่เค็มนะคะ อร่อยกำลังดี อร่อยลืมกลับบ้านเลยเด้อเนี่ย ปาริดาทำให้กินนี่ ลืมกลับบ้านเลยเด้เนี่ย เออ <laughs> ต้องคนอีสานเนาะ คนอีสาน คนที่กินปลาร้าจ้ะ คนไม่ชอบปลาร้าเขาก็ที่จะบ่มักหรอกจ้ะ ทำอาหารไทยก็เป็นอยู่เด้ล่ะ กุนเชียง Chinese sausage อันเบิ่งใกล้ๆ มันจะเห็นบ่พี่น้อง โอ้ บ่ชัดนะ อ๋อ นี่เด้ โอ้ ทำยังไงดีอะ อร่อยทุกคำ แต่ว่าผักต้มนี่ต้องกินให้หมด เก็บข้างไม่อร่อย โอ้ อร่อยแท้เด้ เบรกนิดนึง เบรกนิดนึง ว้าว ชื่นใจ เดี๋ยวให้ปาริดาลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มาดูเป็นกำลังใจเป็นเพื่อนให้ปาริดาเนี่ยเนาะ ว้าว ปะโท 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 นี่เด้ เดี๋ยวกินกล้วยเผื่อเด้อพี่น้อง กินกล้วยเผื่อเด้อพี่น้อง กินกล้วยเผื่อเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.